ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดาบเลเซอร์ Star Wars Lightsaber นะครับหรือเป็นงาน Replica ของ Hasbro ซึ่งได้ลิขสิทธิ์จาก Lucasfilm นะครับในการผลิต ตัวนี้นะครับจำลองมาจากดาบเลเซอร์ที่ใช้ในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars นะครับจะมีถึง 6 แบบด้วยกันนะครับแต่จะมี 2 สีนะครับคือสีฟ้าแล้วก็สีแดง นะแสดงถึงฝ่ายอธรรมแล้วก็ฝ่ายธรรมะนะครับ งานเป็นงาน collectible นะครับหรือว่างานสะสมซึ่งสามารถใช้เล่นได้จริงด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดาบก็จะทำงานนะครับก็จะมีเสียงเป็น sound effect ด้วยนะครับ ซึ่งในขณะที่ดาบกระทบวัตถุก็จะมีเสียงออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเวลาเราแกว่งดาบไปมาก็จะมีเสียงออกมาอีกแบบหนึ่ง นะครับใช้ถ่าน 3A นะครับ3ก้อน เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากลางวันก็เลยจะอาจจะเห็นแสงเลเซอร์ไม่ชัดเวลาปิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานน่าสะสมอีกชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้สินค้ามีพร้อมแล้วนะครับท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาได้นะครับที่ 0814991771 ขอบคุณครับ